สวัสดีครับ สวัสดีนะครับสำหรับผู้ที่ติดตามช่องคัมภีร์หมากฮอสนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้าน YouTube หรือว่า TikTok หรือว่าในสื่อต่างๆนะครับ แล้วก็สวัสดีสมาชิกกลุ่มหมากฮอสไทยบ้านอีสานอินดี้นะครับยินดีต้อนรับสำหรับสมาชิกใหม่ๆนะครับ วันนี้ก็ มาตามคำขอมีผู้ติดตามท่านหนึ่งขอมาหลายรอบนะครับ จริงๆก็ไม่มีเวลาทำเท่าไหร่หรอกแต่ว่าก็ยินดีที่จะ ทำให้ถ้าหากมีเวลาว่างนะครับ ก็จะเป็นแต้ม มุมคู่นะครับ คือผู้ติดตามสอบถามเข้ามาว่ามีอะไรที่พอจะเล่นกับ มาตรฐานหัวมังกรได้ไหมนะครับ อันนี้คือเดี๋ยวจะเล่นให้ดูก่อนนะครับว่า มาตรฐานหัวมังกร เวลาพบกับ3ตัวเรียงในรูป3ตัวเรียงปกติ จะเป็นรูปยังไงนะครับ ก็ ขึ้นมาอย่างนี้เนาะวิธีขึ้น อันนี้คือ3ตัวเรียงปกตินะครับ ไม่ใช่3ตัวเรียงมุมคู่นะ เขาก็จะขึ้นมาลักษณะอย่างนี้นะครับ แล้วก็เป็นตัวนี้ อันนี้ก็คือเป็น หัวมังกร เขาฝั่งคว่ำเป็นหัวมังกร ฝั่งเราเป็น3ตัวเรียงปกตินะครับ ซึ่งแต้มนี้ ก็ผมได้ทำลงในช่องเยอะแยะแล้วนะครับ ทีนี้ ผู้ติดตามได้ขอมาว่าเอา ตัว3ตัวเรียงแปลกๆ อยากจะมาเล่นกับ หัวมังกรหน่อยนะครับ ก็ ผมก็เล็งเห็นว่ามีมุมคู่นี่แหละที่ เป็นตัวที่เล่นได้กับ หัวมังกรได้ดีเลยทีเดียวนะครับ มุมคู่เราถึงจังหวะนี้เรายังไม่ต้องขึ้น5มา9นะครับ ให้เราขึ้น10มา15หรือว่าบางท่านอาจจะขึ้นลักษณะอย่างนี้ ตัวนี้มานี่ ตัวนี้มานี่ ขึ้นมาอย่างนี้ก็ได้ครับ ก็วนมา ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ นี่ก็เป็น อีกแบบหนึ่ง แล้วก็แน่นดีด้วย ในลักษณะนี้เขาเรียกว่า3ตัวเรียงยกก้อนเนาะ อย่างนี้เขาเรียกว่า3ตัวเรียงยกก้อนนะครับ ขึ้นไป คือมันจะเป็นก้อนอยู่ตรงนี้ มันจะไม่โปร่งเหมือน3ตัวเรียง ในทรงนี้นะ จะต่างกันนะครับ จะต่างกัน คือตัวนี้จะโปร่ง เพราะ ว่าจะไม่มีตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ โอเค อันนี้อธิบายวิธีขึ้นคร่าวๆนะครับ ก็เช่นเคยนะครับสำหรับผู้ที่ติดตามในช่อง TikTok แน่นอนว่าท่านจะดูวิดีโอไม่ครบนาทีนะครับ ก็ ให้ติดตามอีกครั้งหนึ่ง ทางด้าน ช่อง YouTube ช่องคัมภีร์หมากฮอสนะครับ โอเค มาเริ่มกันเลย ทีนี้จังหวะนี้ให้เราขึ้น2มา6ก็คล้ายๆกันครับ แทบจะคล้ายกับ3ตัวเรียงปกติ คือถ้าขึ้น5มา9ก็คล้ายเลย แต่เราไม่ขึ้นจังหวะนี้เราขึ้น6ไป9อันนี้ก็เรียกมุมคู่นะครับ มุมคู่ก็คือตรงมุมเนี้ยมีคู่หนึ่งอยู่ตรงนี้คือไม่ยอมขึ้นนะครับเรียกมุมคู่นะครับ โอเค ทีนี้สมมติแล้วสมมติอีกเนาะเพราะว่า กรณีที่เขาจะขึ้น เป็นหัวมังกรเขาก็ต้องขึ้นตามเซตนี้ถึงจะเรียกเป็นตรงแต้มนะครับเราก็ขึ้น8ไป12เหมือนกันครับก็ขึ้นกับเหมือนกับ3ตัวเรียงปกติ เขา3 2มา28เราก็ขึ้น8มา12ทีนี้ถ้าเขาเป็นหัวมังกรเขาก็ต้องขึ้นนี่ นะครับเป็น30มา26เราก็ต่อไปเลย9มา14นะครับต่อขึ้นไปนะครับ เขาแทรกนี่ส่วนใหญ่จะแทรกอยู่แล้วนะครับเราก็ฐานตั้งฐานรองรับการต่อนะครับขึ้นไปหมายเลข14 26 22นะครับค่อยๆดูไปเนี่ยนะครับ ชนะสวยงามเลยทีเดียว31มา26ถ้าเขาตั้งต่อเนาะ สมมุติว่าเขาตั้งต่อถ้าเขามานี่เขาก็โดน2เนาะเขาก็ตั้งต่อนะครับถ้าอุดยิ่งเสียเปรียบนะครับถ้าอุดยิ่งเสียเปรียบ กินมาหมายเลข19อย่างนี้นะครับแล้วก็ ถ้าเราไปนี่มันจะเสียเปรียบนะครับไปนี่ก็เสียเปรียบเพราะว่าเขาจะแทรกตรงนี้ได้นะครับเราจะเสียเปรียบให้เราเส้นไปเลยให้กินฟรีๆแล้วก็ขวางนะครับ ขวางลำอย่างนี้เลยนะครับ เป็นหมากที่บังตานะครับนี่เขาเรียกว่าแต้มบังตาเลยทีเดียวเพราะว่าดูแล้ว เหมือนว่าเราเสียเปรียบเลยเพราะว่าอยู่ลึกด้วยแถม4ตัวเนี้ยเรียงหน้าขวางทางหมดเลยคือไปไหนก็โดนกินหมดเลยนะ2ตัวนี้โดนกินหมดเลยแต่ที่จริงมีแต้มหลบอยู่ตรงนี้ครับก็คือถ้าเราไปต่อเส้นปุ๊บแล้วก็ขวาง เขาต้องยอมเขาถ้าเขาจะเดินเขาก็ต้องยอมเสียนะครับ แถมเดินได้ตัวเดียวก็คือตัวล่าง ถ้าเข้ากินนี่ก็เข้ากินนี่ก็แพ้เลยนะครับแต่ถ้าเขาไม่เข้าถ้าเขาวิ่งหนีเราก็กินฟรี แค่นี้เราก็ชนะนะครับชนะแบบ แต้มบังตาเลยทีเดียวโอเคนะครับ ทีนี้ <coughs> 6มา9อีกครั้งหนึ่งนะครับ32 28ปุ๊บขึ้น30 26แล้วก็ต่อเนาะต่อขึ้นไป5ไป14นะครับ26 22 1มา5ตั้งต่อไปกินไป14นะครับ <coughs> กินไป14ปุ๊บทีนี้ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะครับ ตัวนี้ต่อเนาะ22มา18 1มา5โอเคถูกต้องแล้วเพราะว่าผมกลัวว่ามันจะไม่ซ้ำกันนะครับ ทีนี้26มา22 26 22เหมือนเดิมยังเหมือนเดิมอยู่11ไป5 11ไป15เมื่อกี้เขาขึ้น31 26เพื่อต่อใช่ไหมขึ้นเพื่อต่อ ทีนี้สมมติว่าเขาขึ้น23มา18ให้เราเลือกกิน ให้เราเลือกกินทางนี้นะครับ ให้เรากิน14ไป23นะครับ14ไป23กินพอกินลงไปปุ๊บเขาก็จะขึ้น22มา17เราก็กินไป ทีนี้ข้อดีของการเล่นแบบนี้ก็คือตัวนี้เรากระดิกไม่ได้ ตัวนี้ก็กระดิกไม่ได้ตัวนี้ก็กระดิกไม่ได้กระดิกได้ตัวเดียวคือตัวนี้นะครับ พอเขาเดิน ตรงนี้ปุ๊บ เราก็เดิน3มา7นะครับเขา17 13แน่นอนเขาต้องมาเข้าฮอตนะครับเรา10เรา7ไป11 13มา9 11ไป16นะครับ9มา6 9มา6ปุ๊บเราสลับ เราไม่ต้องให้เสียเวลาแล้วครับตอนนี้เรา3ต่อ2นะครับ3ต่อ2 6มา1เขาต้องเข้ากินอยู่แล้วเนาะ6มา1เพื่อความได้เปรียบเรา23ไป27เนี่ยแค่นี้เราก็ได้เปรียบ มานี่ก็โดน2ก็ต้องหนีปุ๊บก็โดนฟรีแค่นี้ก็ชนะนะครับโอเค โอเคนะครับ วิดีโอจะแบ่งเป็น2ช่วงนะครับพอดี ก็มีเวลาทำ จาก มุมคู่พบกับ หัวมังกรช่วงท้ายๆวิดีโอจะเป็นมุมคู่พบกับ มาตรฐานหางว่าวเดี๋ยวค่อยติดตามนะครับจะมีของแถมให้นะครับ เดิน8มา12เหมือนเดิมนะครับ8มา12 30 26เนาะทีแล้วเราก็ต่อนะครับ ย้อนหมากเพื่อให้ทำความเข้าใจมากขึ้นนะครับ22 18 1มา5เหมือนเดิมนะครับ5มา14ทีนี้สมมุติว่าเขาขึ้น เขาไม่ขึ้นตัวนี้มาเขาขึ้น28มา24 28มา24แบบนี้นะครับให้เราขึ้น11ไป15นะครับ26 22 3มา7มันก็จะคล้ายๆกับตัวนี้ครับสมมุติว่ากรณีที่เขาสมมติว่าเขาเดินตัวนี้ก่อน แล้วเราไปนี่แล้วเขาอุดก็จะเข้ามาตำราเดียวกันคล้ายๆกันนะครับก็ นำไปใช้พลิกแพลงได้นะครับพอเราเดิน3มา7เขามีตัวไหนเดินไล่บ้างล่ะถ้ามานี่ปุ๊บก็ยิงอุดเลยนี่หมดเลยหมดตัวเดินไม่ได้เดินไม่ได้เลยนะครับถึงมานี่ก็ช่างแล้วก็อุดเหมือนเดิมนี่ก็เดินไม่ได้ทีนี้วิธีแก้ไขก็คือเขาก็ต้องเส้น24มา20อย่างนี้ให้เรากินไปหมายเลข24 22มา18นะครับ22มา18ปุ๊บก็24ไป28ให้เขากินฟรีๆมาเลย เราก็เข้า28ไป32จับท้ายนะครับเขาต้องยอมเสียถ้ามานี่เขาต้องเสียตัวนี้เขาไม่ยอมอยู่แล้วเนาะถ้าเสียตัวนี้เขาเสียหายเยอะกว่าเขาต้องหนีมานี่ ทีนี้เขาเข้าไม่ได้เพราะว่าเราฮอตดักทางอยู่ ยังไงก็ต้องโดนฆ่านะครับ เรากินมาตกหมายเลข18ทีนี้ เขาเดินไหนดี เอา20มา16แล้วกัน แล้วก็6มา1อย่างนี้นะครับก็คือให้เราเลือกนี่ทีนี้เราก็เดินอุดไปเลย10ไป15นะครับไม่ต้องให้เขากิน2เขา1มา5จะกินฮอตเรา กินฮอตเราปุ๊บทีนี้ เขา1มา5เรา10 19ไป23อุดไว้เขาต่อไม่ได้นะครับต่อตายหมดเลยเพราะว่าฮอตกินคืนได้ ทีนี้ก็ต้องไปนี่ก็ไม่ได้ทีนี้ตัวนี้ก็เดินไม่ได้ตัวนี้ก็เดินไม่ได้ก็เลยต้องมา5มา1เหมือนเดิมนะครับ5มา1เราก็เดิน15มา19ให้เขากินนะครับกินไปตกมาเลข24แล้วก็23ไป27เข้าฮอตนะครับ เพื่อไปจะมาเข้าฮอตเขาก็24มา20จะมากินตัวนี้เรา24มา20เราก็27ไป32นะครับให้เขากินไปนะครับกินไปเลยนะครับไม่ต้องกลัว ทีนี้เราก็เดิน18มา15รอฆ่าฮอตนะครับหนีไปไหนไม่พ้น ถ้าอยู่ฝั่งนี้ก็โดนฆ่าหมดก็ต้องกระโดดมานี่พอกระโดดมานี่ปุ๊บก็โดนดักทางเรียบร้อยนะครับตัวนี้ อันนี้ก็จะชนะไปนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับขอบคุณทุกๆการติดตามนะครับสำหรับทั้ง2ช่องทางเลย ทางด้าน YouTube แล้วก็ทางด้าน TikTok นะครับ มาปุ๊บ มานี่มาปุ๊บมานี่โอเคทีนี้30 26เหมือนเดิม9มา14นะครับ5มา กิน5ไป14 22มา18 1มา5เดินเหมือนเดิมนะครับ เขาก็คงเดินไม่เกินนี้นะครับทีนี้เดิน31 27บ้างอันนี้ก็มาแล้วเนาะอันนี้ก็มาแล้ว31มา27ทีนี้เดินเราเดิน3มา7นะครับ26 22 11 15เข้ากิน2นะครับ27 24อุดไว้นะครับ7มา11 24ก็เดินเหลืออยู่ตัวเดียวนะครับ24มา20นี่ก็กินต่อมานี่แหละครับ11 15 20 16นะครับ เรากินไป16มา11หนีมาเข้าฮอต24ไป27นะครับ24มา27ปุ๊บ11ไป7จะมาเข้าฮอตนะครับ12 16 12 16 7มา3เข้ากินกะว่าจะเล่น2เรา27มา3 2เข้ากิน2นะครับ เข้ากิน2เลยทีนี้เขาก็ไม่มีทางเลือกเนาะเพราะยิ่งหนียิ่งเจ็บก็เลยต้องกินด้วยถ้ากินด้วยก็เสียเปรียบเรา2ต่อ1มานี่ปุ๊บไปนี่มานี่ปุ๊บก็เข้ากินนี่ไม่ได้เนาะ จับนี่ก็ยิ่งแพ้กินนี่ก็ไม่ได้ก็แพ้ไปนะครับ สุดท้ายก็จะแพ้ไป เดินมาไกลนิดหนึ่งนะครับ30มา26 9มา14ต่อขึ้นไปนะครับ ต่อขึ้นไป ทีนี้31มา27เหมือนเดิม เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะครับมันมีหมากไหนที่แตกต่างไหม เดี๋ยวนี้เนาะ32มา28 30 26นะครับ30 26 9มา14กิน5มา14ตัวนี้ ตอนนั้นเขาขึ้นมานี่แล้วเราต่อเนาะเราต่อทีนี้สมมติว่าเขาไม่ขึ้น เขาขึ้น31มา27จังหวะนี้ เราจะเดินยังไงโอเคมีข้อแตกต่างนะครับ มีข้อแตกต่างแล้วทีนี้ เราก็เดิน11ไป16นะครับเขาก็เดิน22มา18เพื่อแทรกเรา22มา18แล้วก็เดิน14ไป17นะ18 15นะครับ18 15เราก็10ไป14 15มา11 15มา11เราก็เดิน14ไป18ให้เขากินมาตกมาเลข14 แล้วก็กินกลับไปตรงหมายเลข32นะครับ14มา10จะมาพากันมาเข้าฮอต32 18 11มา7นะครับ11มา7แล้วก็18มา4ลากกลับมาทางนี้นะครับ7มา2 7มา2แล้วก็4ไป11ซะ จบนะครับนี่ก็จะชนะไปอันนี้เดินนอกเส้นทางนิดหนึ่งนะครับ โอเคนะครับสำหรับชุดของ3ตัวเรียงมุมคู่พบกับทางด้าน มาตรฐานหัวมังกรก็จะอยู่แยกประมาณนี้นะครับเดี๋ยวอีกชุดวิดีโอหนึ่งก็จะเป็น3ตัวเรียงพบกับทางด้านมาตรฐานหางว่าว รอติดตามสักครู่ครับ ทีนี้เรามาดู3ตัวเรียงมุมคู่พบกับทางด้านมาตรฐานหางว่าวบ้าง แตกต่างกันนิดเดียวนะครับไม่ได้แตกต่างกันเยอะ จังหวะการขึ้นเนาะปุ๊บปะทะกันแล้วก็ปะทะกันเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวขอย้อนแล้วกันเนาะขอย้อน ปะทะกันเหมือนเดิมนะครับตอบตัดปั๊บเข้ามานะครับ ขึ้นไปปุ๊บขึ้นมาออกนี่ออกนี่ เมื่อกี้นี้มังกรขึ้น26หางว่าวขึ้น25นะครับแค่นั้นเองแตกต่างกันแค่นี้นะครับ ให้เราขึ้น3มา7นะครับ3มา7ก็จะมีแยกต่างๆเกิดขึ้นจากเริ่มจากจุดนี้นะครับ25 21ก่อน9มา14ต่อขึ้นไปกิน5ไป14 22มา18ก็1มา5ก็ ซ้อนท้ายเหมือนเดิมนะครับ28มา24 11 15ก็หนีไม่ออก31 20ถ้า3มานี่ก็ยิ่งโดนฟรีเนาะก็ไม่น่าดู ก็มานี่ก่อน มานี่ก่อนนะครับ11 27แล้วก็7ไป11นะครับแค่นี้ก็ชนะนะครับเพราะว่าขังแล้วนะครับ ทีนี้ย้อนมานิดหนึ่งนะครับ ขึ้นมานี่3มา7นะครับ 25 21 9มา14 25 21 9มา14ต่อปุ๊บเข้าไป5มา14นะครับ22มา18 1มา5นะครับกินขึ้นมาหมายเลข14ทีนี้ เดิน เมื่อกี้เดิน28 24ทีนี้เดิน31 26 ให้เรา14ไป17ต่อขึ้นไปลักษณะนี้ต่อนำริ้วขึ้นไปเลยนะครับ23มา18 23มา18เราก็ขึ้น7ไป10นะครับ7ไป10ทีนี้เขาขึ้น ถ้าเขาเข้านี่ไม่ได้เพราะเราจะ2ต่อ1แบบนี้เขาเสียเปรียบนะครับถ้าหนีไม่ได้หนีเพราะว่าเราจะขึ้นฮอตได้ก็เลยไม่หนีก็เลยต้องขึ้น28มา24เราก็ขึ้น17ไป21นะครับ17ไป21ปุ๊บเขาจะขึ้นมานี่ทันทีอย่าเผลอนะครับจังหวะนี้อย่าเผลอขึ้นไปนี่เลยโดน2ทันทีนะครับเพราะว่าเราเป็นเหมือนเราจะไปซ้อนท้ายให้เขาเป็นตั้งฐานในทันที ทำให้เขาสามารถต่อได้นะครับจากปกติหมากที่เห็นอยู่ตรงนี้เหมือนต่อไม่ได้นะครับ ทีนี้เพราะฉะนั้นเราจะต้องเปลี่ยน11มา16เข้ากินเขาก็เข้ากินด้วยนะครับ เขาเข้ากินมาตรงหมายเลข6 เราก็23ไป27นะครับ23มา27 <coughs> ทีนี้เขาก็ขึ้น เขากลัวเรา ว่าเราถ้าเกิดว่าเขาเข้าอย่างนี้ปุ๊บกลัวว่าเราจะเข้ากินฟรีได้ตัวหนึ่งเขาเพราะฉะนั้นเขาต้องหลบมุมก่อนเขายังไม่รีบเข้าฮอต เขาเอา24มา20ก่อนทำให้เราขึ้น21มา25เราก็จะเพิ่งเข้ากินนะครับ เราเอา กำลังพลเยอะๆก่อนเขา6มา1นะครับเขา6มา1เราก็เข้า27ไป32ขวางหน้าตัวนี้ เขาก็22มา22มา17หลีกหนีทางฮอตใหญ่25มา29เราก็เข้าไปนะครับ17 13 12มา16ต่อมาเลยนะครับต่อมาตกมาเลข8ตัวนี้นะครับ <coughs> ลงมาไม่ได้ก็ต้องขึ้น1มา10เตรียมมาฆ่าฮอตเรา8มา3นะครับ8มา3ก็10มา1นะครับถอยไม่ได้นะครับถอยมาทางนี้โดนต่อทันทีนะครับ ถอยไม่ได้ ก็เลยต้องมานี่นะครับ10มา1ทีนี้ก็3มา14ขวางเบี้ยตัวนี้ก่อน3มา14 1มา28นะครับ1มา28 14มา5นะครับ14มา5 28มา19 32 28นะครับ19มา1 19มา1 5ไป18อันนี้ชนะแล้วนะครับเพราะว่าเขาออกไม่ได้เขาต้องวนมาทางนี้พอวนมาแล้วก็ต่อ แค่นี้ก็ชนะนะครับ โอเคนะครับนี่ก็ชนะไป <coughs> ทีนี้ย้อนมาอีกทีหนึ่ง รูปเกมอาจจะยาวกว่าทางด้านหัวมังกรนะครับ30 25เนาะ3มา7นะครับ25 21 9มา14ต่อขึ้นไปนะครับกิน5ไป14ทีนี้ขึ้น22มา17บ้างนะครับขึ้น22มา17เราก็11ไป15นะครับ11 15เขาก็เดิน17ไป13เพื่อตั้งต่อ กินมาตกมาเลข19เราก็1ไป6ขวางตัวนี้ไว้ไม่ให้ขึ้นมานะครับ1มา6เขาขึ้น31 26เผื่อว่าเราเวลาแทรกเขาเราจะได้เขาจะได้ต่อได้เราก็7ไป11 26 22นะครับ6 22 11 15 11 15 22มา17นะครับ เรากินไปตกมาเลข24 23 19เตรียมมาต่อ2เรานะครับเราก็ขึ้น12 16ให้เขากินฟรีๆไปก่อนนะครับ24ไป27ตัวนี้กระดิกไม่ได้นะครับก็ต้อง12มา8ตัวเดียว27 31นะครับ27มา31ถ้า8มา3ก็ต่อ2เลยไม่มีอะไรมากก็ชนะอยู่แล้วนะครับอันนี้ไม่มีอะไรมากเนาะแต่ถ้า8มา4ถ้า8มา4ให้เดิน14ไป18อย่างนี้นะครับ ให้กิน เสร็จแล้วก็14ไป18กินตรง22 10มา15อย่างนี้นะครับแล้วก็6มา9เราได้กิน3ต่อนะครับเป็นเหมือนซ้อนกลไว้นะครับตัวนี้ก็จะชนะไป อันนี้เป็นมาตรฐานหางว่าวนะครับเป็นคนละชุดช่วงวิดีโอแต่ก็เป็นวิดีโอที่ต่อเนื่องกันมานะครับ30มา25 3มา7เหมือนเดิมนะครับแตกต่างกันเนาะ ถ้าหัวมังกรก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ28 24 9มา14ต่อขึ้นไปถ้าถามว่าคล้ายกันไหมก็คล้ายกันนะครับ5มา14 22 18 1มา5ก็ต่อขึ้นไปคล้ายๆกันนะครับ25 22บีบเข้ามา11 15แค่นี้ก็หมดนะครับนี่อันนี้หมดแล้วนะนี่ มานี่ยิ่งหมดก็มาอุดนี่ก็เราก็เหลือตัวเดียวอยู่ตัวเดียวเขาก็จะแพ้อยู่แล้วนะครับทีนี้เขาเดิน31มา26แล้วก็เดิน7ไป11อาจจะยื้อได้นิดนึงเพราะว่าเขาจะเส้นตัวนี้แล้วเขาก็จะแทรก22มา18นะครับ22มา18แล้วก็24ไป27เห็นไหมคล้ายกันเลยครับแล้วก็เข้าไปเหมือนเดิม ก็เข้าไปมุมเหมือนเดิมนะครับลูกเล่นคล้ายๆกันเขาก็ต้องยอมเสียทางนู้นนะครับ ทีนี้ เข้ากินนี่ไม่ได้จะโดนฆ่าก็ต้องเข้ากินนี่แล้วก็วิ่งยาวตบ นี่ก็พอแล้วนะครับ แค่นี้ก็ชนะเหลือเฟือนะครับ โอเคนี่ก็จะชนะไป ทีนี้ถอยหลังมานิดหนึ่งนะครับดูไปทีละแยก30 25นะครับ3มา7เหมือนเดิม28 24 9มา14ต่อขึ้นไปนะครับกิน5ไป14เมื่อกี้นี่แทรกเนาะทีนี้เมื่อกี้นี่แทรกตัวนี้ทีนี้25มา21 11 15นะครับ22 17 7มา11นะครับ17 13 1มา6ขวางทาง31มา26นะครับ31 26 15มา18สมมุติว่า ถ้าเข้ามานี่ เราก็อย่าไปนี่นะครับเพราะเขาจะเล่น2เรา ให้เราไปนี่คือเขาก็ต้องเสีย2 1เนี่ยยังไงเขาก็แพ้นะครับ นี่เขาก็แพ้เรามาจับกินฟรีนี่ก็ได้กินแล้วนะครับ หรือถ้าเขาหลบเนาะสมมุติว่า หลบก็โดน2ไม่ได้เนาะ หลบปุ๊บก็ไล่กินแค่นั้นเองก็ไม่มีอะไรมากนะครับ อาจจะอย่างนี้ก็ได้ถ้าเขาหลบมาอย่างนี้เนาะสมมติลองดูก่อนได้ไหมได้ครับได้กิน3เลย อันนี้ก็ชนะกัน โอเคนะสมมติว่าเขาหลบเราก็ได้ โอเคนะครับ ได้อยู่ เมื่อกี้ถ้าเขา พูดถึงว่ากรณีถ้าเขาอุดเนาะแต่ทีนี้เขามา31มา26นะครับ ก็ให้เรา15มา18เพราะว่ามันเปิดโล่งนะครับ เขาสวน21เป็น17ก็ให้เราเลือกกินนะครับ เราก็ไม่เราต้องกินไปทางนู้นนะครับไม่ให้เขากิน2อยู่แล้วเขา15มา19อีกสวนอีก ส่วนตัวนี้เรากินไปทางนี้อีกให้เขากินมาทางนี้นะครับให้กินมาทาง8ให้เขากินมาตกหมายเลข8ปุ๊บเราก็27ไป31เลือกกิน2นะครับ เลือกกิน2ปุ๊บเขาก็เลยเลือกกิน1ด้วยยังไงเขาก็ต้องได้กินนะเรากินมาทางนี้ก่อนปลอดภัยเสร็จแล้วเราก็ฆ่าฮอตซะก็จบนะครับแค่นี้ก็แล้วชนะ แค่นี้ก็จะชนะแล้วนะครับโอเค อีกสักแยกหนึ่งนะครับของมาตรฐานหางว่าวนะครับ 30 25 3มา7เหมือนเดิมนะครับ31มา27ตั้งเป็นทรงสามเหลี่ยมบ้างนะครับตั้งเป็นทรงสามเหลี่ยม11มา16 18 15นะครับ9มา14ต่อขึ้นไปกิน1ไป10นะครับ25 21 7มา11 22 18 16มา20กินมาถึงหมายเลข14แค่นี้ก็เห็นแล้วนะครับว่าเราจะชนะเพราะว่าเขากระดิกแทบไม่ได้เลย เหลือตัวเดียวคือ28มา24เราก็อุดซะนะครับ โอเคนะครับนี่คือคร่าวๆเนาะเป็น2ช่วงวิดีโอก็คือชุดแรกก็จะเป็น มุมคู่พบกับทางด้านหัวมังกรช่วงหลังก็จะเป็นมุมคู่พบกับทางด้านมาตรฐานหางว่าวนะครับเป็นชุดมาตรฐานทั้งคู่นะครับโอเคถ้าหากมีอะไรผิดพลาดก็ ต้องขออภัยอย่างยิ่งนะครับอาจจะมีจุดผิดพลาดเกิดขึ้นได้ก็คอมเมนต์ติชมได้เลยครับขอบคุณครับ